สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้ผมมาแนะนำไม้เล็กๆนะครับที่สวนบอนไซปองสาย5นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะ ก็จะมีไม้ กระถางบอนไซเล็กๆเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะไปลองทำนะครับ หรือ มาเปลี่ยนใส่กระถางนะฮะ ซึ่งกระถางก็มีจำหน่ายนะครับ มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับ บอนไซพวกนี้นะครับก็สามารถนำมา เปลี่ยนและใส่กระถางได้นะครับ หรือ มีกระถางเองจะซื้อต้นเล็กๆ แบบนี้ไปใส่เองก็ได้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นบ๊วยน้ำนะฮะก็จะมี บ๊วยน้ำมีเชอรี่แคะนะครับ มีหม่อนนะฮะ มีโมกนะครับ มีโมกหนูลานะครับ แล้วก็มีอีกอยู่หลายชนิดอยู่นะครับ ตอนนี้จะค่อยๆทยอยมาลงเพิ่มนะครับ สวนบอนไซปองสาย5ก็มีอยู่2ที่นะครับ มีที่พุทธมณฑลสาย5แล้วก็ที่ สุพรรณบุรีนะครับ ที่สุพรรณบุรีนี่ห่างจากตัวจังหวัดมาประมาณ4 กิโลเมตรที่แยกโพพยานะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนะครับ ติดถนนใหญ่หาง่ายนะครับ มีบอนไซ ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นอะไรไล่ไปเลยนะครับ มาชมสวนของเราได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ทำตัวอย่างการเปลี่ยนกระถางของบอนไซต้นเล็กๆให้ดูนะครับว่า เราทำแล้วมันจะเพิ่มมูลค่าได้นะครับ ติดตามมาครับ เดี๋ยวผมจะเลือกต้นไม้ไปนะครับ ไปใส่กระถางดูนะฮะ อันนี้พอมีฟอร์มแล้วนะครับ บางต้นนะครับยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ ก็ถ้าตัดแต่งก็จะมีฟอร์มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกระถางต้นนี้ดูนะครับ กระถางที่เหมาะก็น่าจะเป็นใบนี้นะฮะ แล้วก็ต้นเล็กๆสักต้นหนึ่ง เอาต้นหม่อนแล้วกันนะครับ ต้นหม่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เราไปลองดูขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางดูนะครับ ต้นนี้เป็นต้น ชาฮกเกี้ยนนะครับ ก็มีทรงต้นแล้วนะฮะเป็นไม้ทรงต้นไม้ทรงต้นก็เหมาะสำหรับใส่กระถางรูปทรงแบบนี้นะครับ นี้เป็น กระถาง เซรามิกจากจีนนะครับ เป็นกระถางบอนไซนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ กระถางเนี่ยจะต้องมีรูนะฮะเพื่อระบายน้ำ เราก็จะเอาตะข่ายพลาสติก นะครับ กันเอาไว้ก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้ดิน ร่วงลงไป จากนั้นเป็นขั้นตอนการนำเอาต้นไม้ออกจากกระถางนะครับ ซึ่งการออกจากกระถางพวกนี้นะครับ ขั้นตอนแรกๆนะครับ เราก็ลองเคาะๆให้ต้นไม้เขาให้ตัวก่อนนะครับ แล้วใช้มือครับ นะฮะจับคว่ำลงมา เราก็จะเขี่ยดินออกนะครับ นี่เป็นดินที่ผมเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะฮะ สุขภาพต้นไม้แข็งแรงดีนะครับ ระบบรากเขาจะเยอะนะครับ ตัดตุ้มให้บางนะครับ เพื่อปลูกในกระถางได้ ขั้นตอนพวกนี้นะครับ ถ้าเรา ฝึกทำนะครับสำหรับมือใหม่หรือเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยนะครับ เราลองทำกับไม้พวกนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเราจะมีทักษะมากขึ้นนะครับ ในการทำต้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นนี้ชาฮกเกี้ยนนะครับ เราก็ตัดรากได้นะครับ เพราะว่าปริมาณรากเขาเยอะอยู่นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่มาลองหัดทำนะครับ ถ้าเป็น พวกตะโกหนู พวกนี้นะครับ การตัดรากพวกนี้จะต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนะครับ หรือความคุ้นเคยในการทำนะครับ เราลองทำกับไม้ง่ายๆนะฮะ เราจะมีทักษะในการทำนะครับ ก็จะได้ตุ้มมาแล้วนะฮะ จากนั้น ผมใช้วัสดุปลูกสูตรหนึ่งเนี่ยแหละครับ ปลูก ให้ต้นไม้เขาอยู่ กลางกระถางนะฮะ นี่เป็นขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ ทำเองได้นะครับ ทำเองได้ ทดลองทำแบบนี้ดูนะครับ ที่ สวนของเรามีจำหน่ายทั้งกระถางแล้วก็ต้นไม้ต้นเล็กๆให้ไปลองทำนะครับ หรือที่เราทำสำเร็จแล้วก็มีนะครับ นี้เหมาะสำหรับตั้งที่บริเวณโต๊ะทำงานหรือเป็นของฝากของขวัญ ในเทศกาลต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับเมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้อง รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ถ้ามียาเร่งรากหรือ B1 ก็ ใช้ด้วยนะครับ จะทำให้ระบบรากของเขาเนี่ยแข็งแรงไม้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะฮะ หลังจากเราปลูกแล้วนะครับ เราจะรดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ไว้ในพื้นที่ลำไรสักประมาณ 7 วันนะครับ ในช่วง 7 วันนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่ต้นไม้เนี่ยเริ่มปรับตัวนะครับกับกระถางใหม่รากจะเริ่มเดินใหม่อะไรพวกนี้นะครับ บางครั้งอาจจะมีใบร่วงบ้างนะครับ ใบเหลืองร่วงไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามาจากการที่เราตัดรากทิ้งนะครับ การที่เราตัดรากทิ้งเนี่ยรากชุดใหม่ของเขาเนี่ยยังไม่ได้ทำงานหรือ ยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์แบบนักนะครับเขาก็จะ ผลัดใบนะฮะเพื่อให้มีชีวิตรอดนะครับในกรณีใบร่วงจะเป็นปกตินะครับสำหรับ ไม้ที่เราเปลี่ยนกระถางนะครับ แต่ถ้าใบ เหลืองร่วง นะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าใบเหี่ยวเฉานะครับอันนี้จะเป็นอาการที่ไม่ดีแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นไม้ แบบนี้นะครับที่อยู่ในกระถางแบบนี้ส่วนมากระบบรากเนี่ยมันเยอะแล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนั้นนะครับ การที่เราเลี้ยงนะครับไว้ในพื้นที่รำไร7วันแล้วนะครับหลังจากนั้น เลี้ยงออกแดดได้นะครับหรือเลี้ยงชายคาบ้านได้ใต้ต้นไม้ได้ หรือจะไว้ในบ้านก็ได้ไว้บนโต๊ะออฟฟิศที่ทำงานก็ได้ในกรณีที่เราเลี้ยงไว้ในบ้านหรือ ในโต๊ะทำงานหรือโชว์ไว้ในมุมต่างๆภายในบ้านที่ไม่โดนแสงแดดนั้น นะ 2-3 วัน เราต้องนำมาออกแดดครั้งหนึ่งหรืออย่างน้อย ถ้าเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยไม่ควรเกิน5วันนะครับต้องนำมาออกแดดแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มการรดน้ำให้ชุ่มนะครับเราจะต้องรดน้ำเนี่ยให้ น้ำเนี่ยไหลออกจากก้นกระถางอันนั้นถึงจะเป็นการที่พอเพียงนะครับ ส่วนมากต้นไม้ที่เราเลี้ยงกันในบ้านหรือ ในโต๊ะวางบนโต๊ะทำงานแล้วตายเนี่ยมาจากอย่างแรกน้ำไม่พอ อย่างที่สองไม่ได้นำไปออกแดดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลี้ยงแบบนั้นนะครับ จำเป็นต้องมี การรดน้ำที่เพียงพอนำไปออกแดดหรือมีอีกต้นหนึ่งหมุนเวียนนะครับต้นหนึ่งออกแดดอีกต้นหนึ่งตั้งโชว์ในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับหรือ4วัน5วันนำไปออกแดด1วันแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ประการสำคัญ มีอยู่2อย่างก็คือน้ำและแดดนะครับที่จะทำให้ ต้นไม้ของเราไม่ตายและมีอายุที่ยั่งยืนนะครับ เมื่อเราปลูกไปแล้วนะครับสักประมาณเดือนหนึ่งเขาจะแทงใบอ่อนขึ้นมาหรือแทงกิ่งใหม่ออกมาแสดงว่าต้นไม้เนี่ยปรับตัวได้แล้วพร้อมที่จะ เติบโตต่อไปนะครับ หลังจากนั้น ถ้าเขาหลุดฟอร์มออกมาหรือไม้เกินฟอร์มเราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ อันนี้เป็นต้นชาฮกเกี้ยน เดี๋ยวผมจะลองทำต้น หม่อนนะครับ ต้นหม่อนเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งก็คือทนนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาจะติดลูกนะฮะ ติดลูกด้วยอันนี้ใบแก่นะครับผมก็จะตัดใบแก่ทิ้งไป ตัดใบแก่ทิ้งไปไม่นานเขาจะแตกใบอ่อนชุดใหม่มานะฮะ นี่ก็จะเป็น ใบชุดใหม่ที่แตกใบอ่อนมานะครับแล้วก็ ติดลูกด้วยนะครับการเอาไม้ออกจากกระถางเหมือนกันครับ เคาะหรือบีบๆหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้มือจับไว้ประคอง แล้วก็คว่ำต้นแล้วก็ดึงออกนะครับเขาก็จะออกอย่าง ง่ายๆเลยนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับระบบรากเยอะนะฮะ มองเห็นระบบรากเยอะอยู่ ระบบรากเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่กระถางใบนี้นะฮะ เหมือนกันครับเราก็ใช้ตะข่ายรองก้นกระถางก่อนนี่เป็นตะข่ายที่เราใช้สำหรับ รองก้นกระถางนะครับ การที่เราวางไว้เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ย ตะข่ายมันขยับนะครับเราก็จะป้องกันการขยับด้วยการใช้ลวดดัดนะฮะ ทำเป็นปีกผีเสื้อนะครับ สองข้างนะครับ ดัดให้เป็นรูปนี้นะครับ รูปนี้นะฮะ แล้วเราไปใส่ที่ รูกระถางนะฮะ หลังจากเราใส่แล้วนะครับก็ มาใส่ที่ก้นกระถาง แล้วสองด้านของลวดที่มีอยู่เราก็หัก ออก ก็จะทำให้ ตะข่ายที่อยู่ในกระถางไม่ขยับนะครับ ก็จะทำหน้าที่ ป้องกัน ดินไม่ให้ไหลลงไปแล้วก็ยัง ช่วยระบายน้ำนะครับ หลังจากที่เราตัดตุ้มอันนี้แล้วนะฮะ ก็ จะทำตุ้มให้บางนะครับเพื่อใส่กระถางให้ได้นะครับ การที่ กระถางบอนไซต้องเล็กเนี่ยนะครับ เพราะว่าเวลาเราปลูกแล้วเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ดูเด่นขึ้นแต่ต้นไม้เนี่ยจะ เติบโตขึ้นอย่างช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงบอนไซไซส์นี้แล้วนะครับ เขาก็จะอยู่ไซส์นี้ตลอดกาลเลยนะครับอยู่ในกระถางใบนี้แล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนกระถางแล้วยกเว้นเรายกขึ้นมาเปลี่ยนดินนะครับหรือ เมื่อเลี้ยงนานๆไปนะฮะเลี้ยงนานๆไปเราก็ จะขยายกระถางขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ต้นนี้รากฝอยเยอะนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยละลายช้าไว้นะครับ ปุ๋ยละลายช้า ใส่ในกระถางเอาไว้ตอนที่เราปลูกนะครับ ปุ๋ยละลายช้าก็จะอยู่ได้3เดือนหรือ6เดือนแล้วแต่ชนิดนะครับ เมื่อถึงเวลาเราก็นำมาใส่เพิ่มนะฮะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมจะ ใช้ระบบฝังเอานะครับจะไม่โรยข้างหน้านะครับถ้าโรยข้างหน้าเนี่ย เวลาเรารดน้ำ ปุ๋ยมันจะกระเด็นออกไปหมดนะครับผมก็เลยใช้ระบบฝังเอานะครับ อยู่ในภายในกระถางนะฮะเมื่อ เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี้ผมตัดตุ้มให้ได้บางแล้วนะครับ การทำต้นไม้พวกนี้นะครับต้องดูระบบรากเป็นสำคัญนะครับรากฝอยจะต้องเยอะนะฮะ นี้รากฝอยเขาเยอะนะครับ อัตราการ ตายจะ น้อยมากนะครับ นะฮะ ก็จะ ตุ้ม พอดีกระถางแล้วนะฮะ เราก็เลี้ยงไปในนี้เลย หม่อนเป็นไม้ ผลนะครับเราถือว่าเป็นบอนไซที่เป็นไม้ผลนะฮะเราก็จะเลี้ยงเพื่อดูลูกนะครับตำแหน่งกิ่งก็ไม่สำคัญรูปทรงก็ไม่ค่อย จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ให้เขาได้ ทรงได้ติดลูกก็ดูน่ารักแล้วนะครับ เช่นกันนะครับผมก็จะใช้ ดิน วัสดุปลูกสูตรหนึ่งที่ผม ทำไว้ใช้นะครับแล้วก็ มีจำหน่ายด้วยนะครับ ก็ติดต่อได้ใน เพจสวนบอนไซบองไซ5หรือ ตามเบอร์โทรที่ให้นี่นะครับ เช่นกันนะครับเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้อง ไว้ในพื้นที่ลำไรนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ ใช้ในหลักการเดียวกันนะครับในการทำบอนไซนะครับ สำหรับต้นเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นการฝึกมือนะฮะ ทำให้เรามีทักษะมีความชำนาญมากขึ้นนะครับเมื่อเราไปทำไม้ต้นใหญ่ หรือต้นไม้ที่มีราคาสูงขึ้นนะครับเราก็จะมี ความชำนาญนะครับมี ทักษะการทำมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นไม้ฝึกมือนะครับ ฝึกมือสำหรับ มือใหม่นะครับหรือ ท่านที่สนใจในการเลี้ยงบอนไซนะครับ ก็ลองทำกันแบบง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะนำไปรดน้ำให้ชุ่มนะครับ หรือนำไปแช่น้ำหาขันหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับแช่น้ำทิ้งไว้นะฮะให้ชุ่มแล้วก็ ไว้ในพื้นที่ลำไรหลังจากนั้น7วันนะครับก็นำมา ตั้งโชว์หรือนำมาเลี้ยงได้ตามปกติครับ นี่เป็นตัวอย่างของ บอนไซต้นเล็กๆนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ เคยถามผมว่ามีร้านขายบอนไซด้วยไหมจำหน่ายอุปกรณ์อะไรด้วยไหมไม่เห็นโปรโมทอะไรร้านเท่าไหร่นะครับในคลิปก็วันนี้ขอ บอกนิดนึงนะครับว่าสวนบอนไซปองสาย5มี2ที่นะครับที่พุทธมณฑลสาย5นครปฐมนะครับกับที่สุพรรณบุรีห่างจากตัวจังหวัดมาประมาณ4กิโลเมตรที่แยกโพพยานะครับ ทั้ง2ที่นะครับ search ใน Google ได้นะครับว่า Bonsai Station และ Bonsai Station 2นะครับ ที่สวนเรามีบอนไซจำหน่ายนะครับ อุปกรณ์การทำบอนไซ ลวดกรรไกรกระถางนะครับแล้วก็บอนไซเราก็มี หลากหลายราคานะครับลองแวะเข้าเยี่ยมชมได้นะครับทั้ง2ที่ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสำหรับ ท่านใดที่ต้องการ ลองทำฝึกทำการทำบอนไซนะครับของเรามี วัตถุดิบนะครับมีต้น แล้วก็มีกระถางให้ฝึกลองทำดูนะครับเข้ามาพูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนหาความรู้ได้นะครับแค่เข้ามาเยี่ยมชมของเราก็ ดีใจแล้วนะครับ สวัสดีครับ